งานนี่ลูกแล้วแก่แล้วลูก
สวัสดีครับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ มันลักษณะนี้แหละพี่น้องวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดเช้าช่องจอมเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากขายอยากขายผู้ใดเดินทางมาจับจ่ายมาซื้อไปขายไปขายช่วงนี้ก็พิจารณาเบิ่งพี่น้องโลโลหลงหลงสิละน่าจะอยู่หลายวันอยู่เหนียงใช่ไหม
วันที่ห้ามันเปิดแล้วค่ะ
วันที่ห้าเด้อพี่น้องมันจะได้เปิดแบบเป็นทางการนะช่วงนี้ก็มาลองมาแรงมี เจ้าสองเจ้ามีอันที่ขาประจำมาลงประจำเป็นเห็ดเพาะก็มีเด้อพี่น้อง เห็ดเพาะที่เพิ่นหนึ่งแล้วต้มแล้วเด้อพี่น้องเห็ดเพาะ เห็ดเพาะแล้วก็ปลาคอ ปลาปลาเป็นทาน เป็นหอยหอยก็สิบแปดบาทเด้อพี่น้องหอย อันนี้ต้มขายบ่นี่
แล้วก็เอาคืน
ไอ้เหี้ย
อับเอาเกลือมาโรยนี่อับเอาบองเริ่มโรยแบบนี้คืน
อืมต้มขายเลยพี่น้องอ้ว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 เลยนี่
บางมาเปื้อนอับไปกันละปีเลยห้าเออ
ได้ชื่อเยอะ
เจ็ดไม่ร้อยห้า
บอกให้มาใบละห้า
ไม่ร้อยห้าไม่อัพเอาปีร้อยห้า
เขาก็จะสั่งต้มขายพี่น้องเขาสั่งต้ม
สู้กันไหมยังอัพเอามาโอ้อดมาโตดิ
นี่มาโตน่าจะได้ชื่อนมเลยนะ
อืม
ตัวก็ได้เลย
อย่าอัพคอยอย่าอัพข้อบ่อยนะลูกกำไรมันไม่ได้
นี่แหละพี่น้องช่วงนี้ปีใหม่เนาะเพิ่นก็อยากหยุดอยากพักกันเนาะเพิ่นขายมาหมดปีหมดศาสตร์ ก็ลักษณะนี้แหละพี่น้องเป็นเปลี่ยนจังซี่ล่ะมีตาห้อยเพิ่นไอ้ เพราะมันก็มาสายแนวหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าก็ ถาม น้องสาวหลาก็ว่ามันบ่ค่อยมีคนมาขายแล้วมัน นอกจากวันที่ห้านี่เปิดงานเด้อพี่น้องเด้อวันที่ห้า นี่ก็ส่งข่าวข้าวให้พี่ให้น้องเฮาได้รับรู้กันเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องตอนนี้ แดนเอิดเติดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็มีหวายหวายมีเนี่ย ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ คลิปบอกส่งข่าวข้าวให้พี่ให้น้องเฮา ว่าช่วงนี้ของบ่มีเด้อผู้อยู่ทางไกลๆ ค่าน้ำมันมันแพงเฮาก็บ่ต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อใดเปิดเดี๋ยวว่าบันสิแวะเข้ามาเบิ่งอีกพี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพอกันไว้ครับสวัสดีครับ